Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เสียงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 13 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต ทุติยปัณณาสก์ เรื่อง โอณโตณตสูตร พระสูตรว่าด้วยผู้ต่ำมาและต่ำไป ข้อที่ 86 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลผู้ต่ำมาและต่ำไป 2. บุคคลผู้ต่ำมาแต่สูงไป 3. บุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไป 4. บุคคลผู้สูงมาและสูงไป บุคคลผู้ต่ำมาและต่ำไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล และเขายังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หลังจากตายแล้ว ย่อมเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก บุคคลผู้ต่ำมาและต่ำไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้ต่ำมาแต่สูงไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดมาในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล แต่เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ บุคคลผู้ต่ำมาแต่สูงไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก บุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้สูงมาและสูงไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูง คือ ตระกูลขัตติยมหาศาล และเขาก็ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ บุคคลผู้สูงมาและสูงไปเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก โอนะโตณตสูตร จบ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ สุดสูสังลปเตปัญญัง ฟังดีย่อมได้ปัญญา รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Saranam Gacchami.